แคลเซียมพรีเมียมเพื่อคนไทย
ราคาไม่แพงกระดูกแข็งแรงดูดซึมดี
ต้องนี่ไบโอแคลเซียมจากกระดูกปลาน้ำจืด ก็ถ้าร่างกายได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนครับ หรือ ออสติโอโปโรซิส ครับ แล้วก็อาจจะทำให้กระดูกแตกหักง่ายครับ สำหรับในประชากรไทยครับ ร้อยละปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันอยู่ในช่วง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมครับ โดยปกติแคลเซียมก็จะได้รับมาจากอาหารที่บริโภค แต่ส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ในพวกที่เป็นพวกนมพวกธัญพืชครับ แต่ถ้าไม่เพียงพอก็ต้องได้รับจากการบริโภคอาหารเสริมแคลเซียมครับ ปัจจุบันแล้วประเทศไทยครับก็ได้มีการนำเข้าแคลเซียมครับทางการค้าในรูปแบบของแคลเซียมสังเคราะห์ ปีหนึ่งมูลค่านับหมื่นล้านบาทครับ ดังนั้นแคลเซียมที่นำมาขายในประเทศส่วนใหญ่ก็จะมีราคาแพงครับ สำหรับทางออกในการแก้ปัญหาครับ เราค้นพบกระบวนการผลิตไบโอแคลเซียมครับจากวัสดุเศษเหลือนะครับ ก็คือจากกระดูกปลานั่นเองนะครับ ที่เป็นวัสดุเศษเหลือในอุตสาหกรรมแปรรูปปลาครับ หรือแม้กระทั่งพวกสัตว์น้ำอื่นๆ เช่นพวกจระเข้ครับ เราได้ค้นพบไบโอแคลเซียมครับ ซึ่งเป็นแคลเซียมชนิดใหม่นะครับ ที่สกัดมาจากกระดูกปลา แล้วก็เศษเหลือที่ผ่านกระบวนการแปรรูปนะครับ ซึ่งกระดูกสัตว์เหล่านี้ครับ มีโครงสร้างของกระดูกที่คล้ายคลึงกับกระดูกมนุษย์ ซึ่งไบโอแคลเซียมนะครับที่ค้นพบนี้นะครับ แล้วก็มีการทดลองวิจัยนะครับ ถึงเรื่องความสามารถในการดูดซึมแคลเซียมได้เข้าสู่ร่างกาย เราก็พบว่านะครับแคลเซียมในรูปแบบนี้ครับ แคลเซียมฟอสเฟตหรือแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะครับ ก็จะมีความ สามารถในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี สำหรับกระบวนการผลิตไบโอแคลเซียมนะครับ เราก็จะใช้วัตถุดิบนะครับ เป็นเศษเหลือนะครับ ก็คือก้างปลาสดนะครับ นำมาผ่านกระบวนการครับ เราก็จะใช้กระบวนการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการกำจัดพวกเศษเนื้อนะครับ กลิ่นคาวนะครับ รวมถึงพวกการเหม็นหืนนะครับ ของไขมันนะครับ ก็จะทำให้ได้ตัวผงไบโอแคลเซียมนะครับ ที่มีความบริสุทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผงไบโอแคลเซียมที่ผ่านกระบวนการ แปรรูปแล้วก็การสกัดออกมานะครับ ดังนั้นการสกัดออกมาเพื่อให้ได้แคลเซียมที่มีลักษณะเป็นผงละเอียดก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ในเรื่องของการนำมาบดด้วยเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่าบอลมิลนะครับ ก็คือเครื่องบดแบบลูกบอลก็จะทำให้ได้แคลเซียมที่มีขนาดอนุภาคที่ระดับไมครอน ซึ่งเล็กมากนะครับ ดังนั้นผงแคลเซียมที่ได้แล้วครับ เราก็สามารถที่จะนำไป บรรจุในรูปแบบของแคปซูล หรือนำไปเสริมในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมได้อีกทางเลือกหนึ่งครับ ครับสำหรับไบโอแคลเซียมครับจากกระดูกปลาน้ำจืดนะครับเราก็ถือเป็นเจ้าแรกของไทยนะครับที่ได้ทำแคลเซียมจากตัววัสดุเหลือทิ้งนะครับจากปลาน้ำจืดครับแล้วทั้งนี้เราก็ได้รับรางวัลการันตีจากการประกวดนวัตกรรมนะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้ทั้งรางวัล Silver Medal Award แล้วก็ Special Prize Award นะครับรวมถึงนะครับเราได้มีผลงานวิจัยนะครับที่ได้ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติครับซึ่งตีพิมพ์ในฐานข้อมูล Scopus นะครับในวารสาร Food Bioscience แล้วก็ International Journal of Food Science and Technology ครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับงานวิจัยนะครับก็ได้มีการจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ณขั้นตอนนี้นะครับก็ได้อยู่ในขั้นตอนการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ครับร่วมกับผู้ประกอบการครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากแคลเซียมนะครับได้มีการขายออกสู่ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศนะครับในการที่จะลดการนำเข้าครับตัวแคลเซียมสังเคราะห์นะครับที่มีมูลค่าสูงอีกทั้งยังจะเป็นสิ่งสนับสนุนนะครับให้คนไทยมี โครงสร้างทางด้านกระดูกและฟันที่แข็งแรงแล้วก็ช่วยอุตสาหกรรมนะครับให้ มีการใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเศษเหลือครับนะครับให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิด Zero Waste ครับผม